ไปกันที่จังหวัดปัตตานีค่ะ เทศบาลเมืองปัตตานี ร่วมกับชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ ในจังหวัดปัตตานีจัดงานประเพณีวันตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บรรยากาศที่ลานอเนกประสงค์หน้าศาลเจ้าเล้งจูเกียง ถนนอนุรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดงานประเพณีวันตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ สมาคมชาวไทยเชื้อสายจีนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยการจัดงานประเพณีวันตรุษจีนจังหวัดปัตตานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างเทศบาลเมืองปัตตานี ชมรมชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานีมูลนิธิเทพบูชนียสถาน มูลนิธิปัตตานีสงเคราะห์ มูลนิธิร่วมบำเพ็ญการกุศลปัตตานี มูลนิธิโรงเรียนจ้องหัว มูลนิธิเจ้าเอ้งซื้อปัตตานี สมาคมฮักกาปัตตานี สมาคมฮกเกี้ยนจังหวัดปัตตานี มูลนิธิสิทธิ์จีกงปัตตานี และชมรมสบายใจปัตตานี โดยมีกิจกรรมการประกวดหนูน้อยตรุษจีน China Boy China Girl การประกวดมิสไชน่าปัตตานี การแสดงบนเวทีของลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดจังหวัดปัตตานี รวมทั้งการจัดเลี้ยงอาหารจีน และการแจกส้มมงคลให้แก่ผู้มาร่วมงานอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ภายใต้โครงการประเพณีวันตรุษจีน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีของคนท้องถิ่น รวมทั้งเสริมสร้างความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีอีกด้วยค่ะ